สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมา เป็นบทแยกย่อยนะครับของการ เริ่ม นำพระเข้าสู่ ตัวรูปภาพนะครับ เข้าสู่ตัวโปรแกรมนะครับ โดยใช้วิธีการสแกนนะครับ ขั้นที่ 1 เราไปที่ นะครับไฟล์เลยนะครับ เปิดออกมาแล้วจะเจอ แถบนี้นะ เราไปดูคำว่านะครับ Alert Image นะครับ ตรงนี้นะครับ แถบนี้นะครับ ดูตามวิดีโอนะครับ ถ้า เราต่อสแกนลง driver สแกนเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะเป็นสีเทาๆอย่างเงี้ยครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ แต่ตรงกลางมันจะขึ้นแบบนี้ มันจะเป็นสี เข้มอย่างนี้ แต่บนล่างจะเป็นสีเทาๆอย่างเงี้ยครับ หมายถึงเรายังไม่ได้เพิ่มสแกนลงไปในโปรแกรมนะครับ ให้เรากดเลยนะครับ พอกดเราจะเจอยี่ห้อนะครับของสแกนที่เราใช้นะครับเนี่ยมันจะรายงานยี่ห้อมาตรงนี้ นะครับ แล้วก็กดนะครับ double click ไปตรงรูปยี่ห้อนะครับ มันก็จะเจอแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ ไปที่เดิมนะครับ จะเห็นว่าอันล่าง นะครับ จะขึ้นมาให้เราสแกนแล้วครับเนี่ยอันล่างนะครับ เลือก อันล่างแล้วก็มาอันล่างครับ กด พอเรากดแล้วทีนี้จะเจอหน้า New Scan ขึ้นมาครับ ก็ไม่ต้องปรับอะไรนะครับ หรือใครอยากจะปรับตรงนี้ให้มันเร็วแล้วก็ปรับเป็น 150 นะครับ ผมปรับ 150 นะครับ เพื่อให้การสแกนมันเร็วขึ้นนะครับ เราต้องการแค่เค้าโครงอย่างเดียวนะครับ คือ ผมไม่ต้องการ ความคมชัดของสีสันอะไรมากนะครับ ก็กดสแกนนะครับ พอกดสแกนนะครับ ถ้าเป็น Canon Line ครับ จะช้านิดนึงนะครับ จะค่อยๆ เริ่ม เก็บภาพนะครับ อุ่นหัวสแกนอะไรพวกนี้ครับ ถ้าเป็นสแกนที่มันแพงๆ ก็จะเร็วกว่านี้นะครับ
Got in my head going left to right. Before I knew I was hypnotized.
นี่เราต้องรอนะครับ รอให้เสร็จ แต่พอเสร็จแล้วเขาจะเด้งไปอีก เด้งหามาเด้งมาหน้านี้เห็นไหมครับ เมาส์เราจะเป็นรูปแบบเหมือนฉากนะครับ ให้กดคลิกซ้ายครั้งเดียวครับ ก็จะได้ ตัว รูปร่างพระเห็นไหมครับ เราต้องการแค่เค้าโครงตรงส่วนนี้นะครับ ในงานสแกนพระนะครับผม ทีนี้เราก็จะมาตัดปีกออกนะครับ เพราะปีกเห็นไหมครับ ปีกเนี่ย ปีกเราใหญ่นะครับ เราต้องการแค่ตัวองค์พระนะครับ เราก็สร้างเครื่องสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็เราก็ลากแบบอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ก็ได้ครับ เอาแค่แบบ เราก็ปรับให้ชิดกับขอบนิดนึงครับ แต่อยากไปกินข้างในนะครับ เนี่ยเราก็ปรับ นี่ ทีนี้เราก็เลือกที่นะครับ Pick to นะครับผม กด1ครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ตัว ที่สีขาวๆว่างๆตรงไหนก็ได้นะครับ กดเพื่อเป็นการ cancel นะครับ เราจะเห็นว่าเมาส์จะไม่ถูกเลือกอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วเราก็ลากคุมนะครับ ลากคุมนะครับ นี่ ลากคุมก็จะโดน2ชิ้นนะครับ ลากคุมจะโดน2ชิ้น นะครับ ให้เราสังเกตตรงนี้นะครับ2 object ตรงนี้นะครับ ตรงที่เขารายงานมา property bar ข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับผม2 object ตรงนี้นะครับผม นะฮะพอเสร็จแล้วเราก็ กดมันจะมีชุดเครื่องมือตรงนี้ขึ้นมานะครับนี่ครับ เราเลือกอันที่3นะครับ เอาพอเมาส์ไว้จ่อมันจะเขียนว่า intersect นะครับ พอเรากด intersect แล้ว1ครั้ง ทีนี้เราก็ไปกดที่ตัว หน้ากระดาษเปล่าๆนะครับ กด1ครั้งเพื่อเป็นการ cancel นะครับพอกดแล้วเดี๋ยวไอ้สี่เหลี่ยมนี้มันจะหายไป พอสี่เหลี่ยมนี้จะหายไปแล้วก็ ไปจับที่รูปภาพนะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับผมเนี่ยครับ แล้วก็ลบกดปุ่มลบนะครับ นี้ก็จับที่รูปภาพนะครับ แล้วก็ดึงออกแล้วกดปุ่มลบนะครับ ถ้าของใครกลับหัวก็ง่ายๆครับ ถ้าภาพกลับหัวเราก็เลือกที่รูปภาพนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็เลือกที่ตรงนี้จะมีตรงนี้ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ mirror ตรงนี้ครับ vertical นะครับกด1ครั้งเหรียญก็จะตั้งขึ้นนะครับผม นะครับ พอเหรียญมันตั้งขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เสร็จนะครับ ทีนี้ผมจะจบ part นี้นะครับ ไปครับเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเป็น part ย่อยๆต่อไปนะครับผม